ที่ผมจะได้ความฝันของผมเป็นจริง
คือ
ผมจะได้เต้นเพลงของธามไทเป็นสักทีโดยที่พี่บุ๋มจะสอนผมและพี่พีทไปพร้อมๆกัน มา
ฉันที่นุ่งผ้าถุงมาเนี่ยนะ
เฮ้
เอ๊ะ
teach me ดิไอที่แบบ happy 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 pep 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 ใครเปิดตัวอย่างให้เขาดูทีหนึ่งพี่บุ๋มก็ได้
I don't know.
บุ๋มรู้
No I don't know I know เหมือนกัน
โยนสุด
เขาดูทีเดียวเขาสอนเราได้ใครก็ได้เปิดให้ดูหน่อย ขอท่าหน่อยแล้วเดี๋ยวพี่พีทวันนี้เขาจะได้เต้นได้แบบเต็มระบบ โดยที่
หอมอ่ะ
ผมจะเป็นคนยืนเชียร์พี่
หอมหอม
หอมหอมหอมตัวนี้หอ
พีทอยู่ห่างๆ
หอม
มมาก
ไปเปิดเลย
แต่จริงๆมันซึมเร็วเนี่ยหมดแล้ว
นี่
อ่ะเมื่อกี้นะ
you teach พีทหน่อย
ทาหมดแล้วครับ
저걸로 봐야 될 것 같은데? 이걸로 봐야 될 것 같은데?
เต้น
โอ้
คือครั้งเดียวเราทำได้เลยใช่ไหม
ๆเออเอาสิ
ยา
Oh, nine.
โอ้
<laughs>
อ่ะ
오케이, 오케이, 오케이. 하나,
ฮันนาดู
둘,
เซ็ต
딴, 딴, 네 번, 네 번, 네 번, four,
ฮันนา ดูเซ็ตผมอยู่หน้านี่ผม
네 번, 네 번,
ฉันก็อายอ่ะ
พี่อยู่หน้าไหนพี่ผม
Four, four, four.
พี่
하나, 둘, 셋,
ดูฉันดิ
넷, 하나,
ดูพี่พีทก่อนพี่พีทสู้เขาค่ะพี่พีทสู้แล้ว
ฮะ แล้วดูฉันดิ
พี่พีทมาท่าเดียวกับผมเนี่ยท่านี้เรารอดพี่พีทหันตามผม
อ่ะ
พี่พีททำไม
พี่พีท
อย่างเงี้ยแค่นี้แค่นี้อย่างเงี้ยแล้วก็
พี่พีท
สอน
ท่าแมวอ้วก ไอ้ท่านี้มันสุ่มเสี่ยงเกินในไลฟ์ เดี๋ยวเว็บค่อยสอนพี่พีทหลังกล้อง เราว่าท่าแมวอ้วกพอแล้ว
เอาไว้นี่ดีกว่าเมลอนน่ะ
เมลอน
เมลอนจะปังกว่าอันนี้มันจะแบบ
เมลอน แบ่งทีมไหมแบ่งทีมไหม
ค่ะแบ่งทีมเลย
แบ่งทีมดีกว่าเมลอนเอาเป็นทีมผู้หญิงดีกว่า
ขออยู่พี่พีท ผมขออยู่พี่พีท
เมลอนทีมผู้หญิงดีกว่า
เพราะพี่พีทเป็นตัวนำผมเป็นตัวตามผมเป็นตัวแท้ง
ผู้ชาย เพลงอะไรดีคะ
พี่พีทเป็น carry ผมเป็นแท้งหมดเนี่ย
มา
เป็นผมมันเวลาเล่น carry ผมวิ่งนำก่อนแท้งมาพร้อม
เมลอนเลยเห็นไหมเม
นี่แหละ
เมลอนดีกว่า
ลอน
แบ่งสองทีมสองทีม
สอนด้วยทิชชาลี and ทิชด้วย
Me?
เย็
ทิชมี
ที่
One, two, สาม 하나, 둘, 셋.
오케이. 아, sorry, sorry. 하나, 둘, 셋, 넷. 하나, 둘. 아, sorry. One, two. Again, again, please. Again, please.
ข้างหลังเขาตั้งใจดูอ่ะแปลกๆ
พี่พีทเร็ว
มันทำไงนะ
ไปเลยไปเอาคนวนใช่ไหมวนไหม เอาวน
เร็วพี่พีทเร็ว
ไปเลยพี่พีแล้ว
อ้าว